สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าๆเลย เดี๋ยวเราไปรอคืนตู้นะครับ วันนี้พาไปลาน TSTL ลาน TSTL นะครับ ไปคืนตู้เปล่านะ โอเคครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
เช้าๆนะครับคึกคักนะฮะตอนนี้ตีออกมาตี 5นะครับตอนนี้ประมาณตี 5กว่าๆแล้วเดี๋ยวเราตอนนี้อยู่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายแล้วนะครับ ลาน TSTL นะครับตั้งอยู่ในซอยวัดสำโรงนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันตอนเช้า ว่ายังไงนะครับ ตามลานตู้ก็จะมีห้องน้ำให้เข้านะครับ ถึงแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปจอดรอนะครับรอ survey เช้านะ ตรวจสภาพตู้เสร็จแล้วเขาก็จะมีใบ survey ตู้เปล่านะครับ เราก็ถือไปพร้อมกับเงินนะครับ ทาง ถ้าทำใบงานหรือทางออฟฟิศเขาทำใบงาน 8:30 นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกัน นู่นเลยครับ เดินไป เราก็ได้ใบ ER นะครับ แล้วก็ใบเสร็จนะครับ แล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไป หา ท็อปได้เลยนะครับ พร้อมที่จะลงตู้ได้เลย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปติดต่อนะครับ ติดต่อท็อปแล้วนะครับ แกก็บอกว่าจอดเฉยๆเลยเดี๋ยวยกให้ ตัวนี้เขาทำเป็นสเต็ปแบบยก2ใบได้นะครับ มันสามารถล็อกที่จับ ไว้ทั้ง2ใบได้นะครับ เพื่อเป็นการซ้อนสูงๆนะ โอเคขอบคุณครับ ที่นี่ก็สะดวกสบายง่ายต่อการลงตู้ครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะเข้ามานะครับ แล้วก็ เข้ามาแล้วก็ รอ 8:30 แต่เมื่อกี้ก็เห็นทำตั้งแต่ 8 โมงกว่าก็แต่เห็นตามป้ายเขาว่า 8:30 เนาะแล้วก็สเวย์ตรวจสภาพตู้เสร็จก็เดินไปชำระ ค่าผ่านท่านะครับ แล้วก็ ติดต่อที่ท็อปเลย แล้วก็ยกตู้ลงได้เลยนะครับลาน TSTL ตั้งอยู่ที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ อยู่ในซอยวัดสำโรงใต้นะครับ แล้วก็แยกกันเป็น2ท่านะครับ ก็คือในซอยเดียวกันนั่นแหละ จะมีท่าตู้หนักนะครับ แล้วก็มีท่าตู้เปล่านะครับ เข้ามาจาก ทางถนนปู่เจ้าสมิงพรายเข้ามานิดนึงขวามือก็จะเป็น ท่าตู้เปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงหน้าท่าให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เราเสร็จแล้ว ก็ออกได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สุริยาพาบรรทุกมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายลงให้ดูสำหรับคนที่หัด หรือเรียนวิ่งตู้ก็สามารถ ดูคลิปผมประกอบไปด้วยได้นะครับ ถือว่าจะไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ก็จะน่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับ ส่วนตรงนั้นที่เราเห็นเป็นลานบรรจุนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น gate sub gate ที่เราเข้ามาเมื่อกี้ ถ้าเรารับตู้เราก็จะมา survey ตู้ตรงที่10ล้อจอดนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตรง ป้ายท่านะครับ รถไม่ค่อยเยอะนะ ผมเข้ามาหลายครั้งแล้วรถไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวผมจะถ่ายป้ายท่าให้ดู นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ที่นี่ TSTL สุริยาพามทุกสวัสดีครับ ซอยเขาเล็ก
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย